สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จ วัดระฆัง องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ พระประธานเชียงแสนครับ องค์นี้ หูสองข้างยาวถึงบ่าเลยครับ เกศทะลุซุ้ม แล้วก็มีเส้นแซมสองเส้นครับ เส้นแซมหัสนะกับเส้นแซมบัวลูกแก้ว มาขยายดูเนื้อหามวลสารกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนผงถ่านครับ เนื้อจะยุบจะแยกย่นครับ มีผ้ากำแพง มีดินแสงอรุณ ก็จะเป็นผ้ากำแพงเยอะครับ เม็ดเล็กๆเล็กๆและอันนี้ก็จะเป็นเม็ดฟ้า ดินเจ็ดป่า อันนี้ก็จะดินแสงอรุณ เส้นหูท่านจะยาวถึงบ่าเลยทั้งสองข้างเลยครับ เกศทะลุซุ้ม เส้นซุ้มก็จะม้วนหดตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เส้นซุ้มเนี่ย เป็นหินขาวขุ่นครับ เม็ดเขียวเม็ดเล็กๆเยอะครับ ที่เส้นซุ้มนี่ก็จะ ดินแสงอรุณครับ นี่เม็ดเขียว ที่ หัวเข่าเนี่ยเม็ดใหญ่เลยครับ เม็ดเขียว ดินสอเหลืองก็เยอะครับ ดินแสงอรุณ มวลสารเยอะครับองค์นี้ เนี่ยจะเป็นดินแสงอรุณ หินขาวขุ่น แล้วก็พระหักกำแพงพระหักกำแพงพวกนี้ครับ มุมบนนี่ก็ดินสอเหลืองหรือว่าดินแสงอรุณนะครับ มาชมด้านหลังกันเลยครับ นี่ก็เม็ดเขียว เนี่ยยังใหญ่เลย พระกำแพง ด้านข้างจะก็มีรอยปี ยุบแยกย่น นี่ก็จะเป็นเม็ดเขียว พระหักกำแพงเยอะครับเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนี่ก็ดินสอเหลืองดินแสงอรุณนะครับ นี่ก็พระหักกำแพงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยยุบ เนื่องจาก จะเป็นมวลสารพวกว่านนะครับ เป็นย่อยสลายหลุดไปแล้วก็จะเป็นหลุม นี่ก็จะเป็นหินขาวขุ่นนะครับ ก็เม็ดเขียว เม็ดเขียวเม็ดเขียวเยอะครับ ด้านหลังก็จะมีโอ้โหผ้ากำแพงหลายเม็ดเลยครับ แล้วก็ดินแสงอรุณ สีเหลือง นี่ก็ ผ้ากำแพง หินขาวขุ่น มาชมด้านข้างกันเลยครับ ด้านข้างก็จะเจอดินแสงอรุณครับ พระหักกำแพง อันนี้ก็พระหักกำแพงครับ หินขาวขุ่น ดินแสงอรุณครับ สีเหลือง สีแดงก็มีครับ หินขาวขุ่น ผ้าหักกำแพงเยอะครับเนี่ย เห็นชัดเจนเลยครับ นี่ก็ผ้าหักกำแพง อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเขียว นี่รอยตอกตัดนะครับ โดนมวลสารก็จะลื่นลงมา นี่ก็ดินแสงอรุณ เม็ดเขียวเยอะครับ เม็ดเขียว มาชมด้านหน้าเต็มๆอีกครั้งครับ พระองค์นี้พิมพ์สวยครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ